คลิปนี้ก่อนค่ะลูก มามามาเอาออกนี่ เอาใส่นี่
มากินดอกเอาไว้พอมากินดอก เออกิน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 ไปบ่อยกินบ่ โอ้ยตอนต้นเด้ มากินกินกินบ่หยอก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 แล้วบ่หยอกแล้ว
ตาแน่มึงไข่มุกเลยตาเพิ่นน่ะ
ไปกินดอก
อันนี้ก่อน
มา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 โอ้ยเพิ่นได้หลายเอาไว้ เออจะแขว
มามามา
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเบ็ดเจอคนไรเขาบอกว่าเลยนี่เนาะ
มาพี่น้องมา พอเวลาแล้วถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาออโต้ออเต้กินข้าวแล้วนะ
สบายดีพี่น้องสวัสดี
สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนนะจ้าสบายดี
มุกเอานะผ้าอันนั้นผ้าให้ลุงเลยในห้องเอาผ้าก็ได้ผ้าเสือก็ได้ เสือในห้อง หิวเข่าพี่น้อง เออนั่นแหละนั่นแหละ สีมูกทั้งนั้น
เคยเอานี้ให้เลย
อยากเลย
อ้าวหิวข้าวบ่เลยนะน้องตัวปี
ลื่นกินเลยเด้
ลืมกินเลยพี่น้องเลย
ดีใจเด่นพี่น้อง
ดีใจได้กินข้าว
เดี๋ยวไปใช้พี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องนะ เออ แซ่บบ่ลูกเผ็ด เอาบ่แม่นฮ้อนบ่ ซิมละ
บ่มันเย็นแล้ว
เย็นบ่ ไปใช้พี่น้องเอ้ยอยู่กับลูกกับหลาน หมดยามไปเด้อพี่น้องบ่ได้ไปใช้แล้วบัดนี้ มื้อนี้จะสิเข้าสวรรค์พี่น้อง สิไปเอาอันน่ะเครื่องเพิ่นแน่ทอโตยังหมด แล้วก็สิเอาหม้อน้ำมาให้แม่เพิ่นมาต้มยากินพี่น้อง บ่เดินทางไปไสแล้วมีแต่หาเฮ็ดหา
เงินเลย
กินแล้วบ่กินเดี๋ยวนี้ฮะ
อ้าว
พอแล้วอิ่มแล้วพอแล้ว ดีใจเลย
ดีใจได้กินข้าว
บ่อยากป้อนนมเพิ่นหลายพี่น้องเอาข้าวเพิ่นกิน
ออโต้อะพี่น้องกลางคืนน่ะกินแค่
แม่นะ สีดำ
หนังปลาเฮ้ย
หนังปลาบ่
หนังปลา หนังปลานิล
มันฮู้แล้วร้านตับไก่สิเอาอยู่ไสแม่อันนั้นเราขายปิ้งตับไก่แล้วเฮาขอซื้อนำลาวเอาเมียนเวลาเราครัวเนาะอย่างนั้น
แม่เนาะ
เอาแม่ตัวอันนี้เราขายเขาเรามักเขามักซื้อน้ำลาวเด้ มาซื้อจัก 20,000ได้จัก3-4อันมาต้มข้าวให้ลุง ปลานิลแบบ มันแบบว่าอันยัง หัวอาหารนะบ่ปาน
เป็นหยังเธอ
บ่ ให้มันกินแบบของอันนั้นเนาะของบ่เล่ง
สร้างดีใจกินข้าววะเนี่ย มาอดเอานี้พี่น้องเฮ็ดอันนี้
<laughs> มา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 ของลูกข่อยจะบักได้ เออเออเนาะของลูกข่อย เออ
ให้พี่น้องเลย หูจักควมหูจักควมออโต้พี่น้องเลย อันเวลาพ่อเพิ่นย่างคือการคันประตูแงะไว้หน่อยหนึ่งประตูห้องสิแงะไว้หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เสียนพ่อแล้วย่างแวบ ให้น้ำโลดพี่น้องให้แล้วก็บืนอยากไปบืนอยากไปตามก็ซักใส่ถ้วยข้าวไปสังเกตมันโลดพี่น้อง
นิสัยไปอยู่ห้อง
ได้กินแล้วก็ ได้กินแล้วก็ดีใจเฮ็ดอันนี้นี่
เป็นคนที่แบบว่าพี่น้อง ให้คอให้คอย ออกจากห้องแล้วเขาจะมานั่งเมืองเป็ดเมืองไก่ก็โอเคเลย คนอยากไปว่าซะคนบ่อยากอยู่ซื่อๆคนหัวชุยคนหัวดุยเนาะ
อ้น คือว่าอ้นต้มมื้อนี้เนาะมื้ออื่นก็บ่ได้ต้มพี่น้องมันจะอุ่นเอาใส่ซองฟิตไว้
คนหัวดุย
มื้อที่สามเพิ่นจะได้ต้มอีก
คนหัวดุยว่าน้องว่าคนหัวดุย
แป๊บเดียว อ้ำ
ออโต้ก็ได้8 เดือนเนาะ
8 เดือนปลาย
8 เดือนปลาย
มันวันที่เท่าไหร่ล่ะที่6แล้วมื้อนี้
สุกไส้ก็ได้9 เดือนเลย
สุกใส่ก็ฮอดวันที่24อยู่แล้ว
9 เดือน
9 เดือน ครบ9 เดือนบ่หรือครบ
เกิดก่อน2 เดือน
ตอนนี้9 เดือนแล้วติสุกใส่
2 เดือนแล้วเกิดก่อนออโต้2 เดือน
เกิดเดือน8บ่พี่น้อง เกิดเดือน8โศกใส่ค่ะ เกิดเดือน8วันที่24
พอเนาะลูกเนาะสิตุ้ยเนาะเอาเลยเนาะ เอาเลยเนาะ
อ้นน่ะมีแต่บดแต่ปลาบดแต่แครอทอิหยังข้าวอ้นบ่ได้บดพี่น้องเพราะว่าให้น้องกินเป็นเม็ดไปเลย
ตอนนี้ก็ประมาณ
เพราะว่าข้าวเขาต้มมันก็หมุนมันก็แตกแน่หั้นนะ อ้ำ โศกใจนอนบ่หรือว่าอะไรวะคือเงียบแท้
นอนนอนแล้วบ่มีเสียงเลย
ดีใจได้กินข้าวเอ้าข้าวดัง เสร็จแล้ว
<laughs> อ่ะพอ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 หลายแล้ว
ดีใจได้กิน
พอแล้วพอแล้วไอ
อันนี้
พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะขึ้นบ่ทันเลย
เบิ่งมีปาก
<laughs> หยอก บ่แม่นมักหยอกพี่น้อง <laughs> เออเอามาเอามาดิเอามาดิ เอออย่าให้ได้อย่าให้ เอ้ยขี้มูกอีก
เอาสับมามา
กินเอากินเอา มักหยอกเพิ่นพี่น้อง เออ
ฮ้อนอ้าวพี่น้องแล้วหนึ่งแต่แผ่นเพิดให้ อ้าว
อยู่เรือนมันก็ยังดอก ของน้องนุ่งส่งให้อยู่พี่น้อง ให้เพิ่นนุ่งบิกินี่อยู่เรือนนี่ อาจจะเรื่องของมียุงเนี่ยพี่น้อง ปลอดภัยอยู่ เห็นว่าอยู่อันนะสวรรค์นะตุ่มตุ่มตุ่มยุงเห็นไหมโดลากันนี่ครับยุงกินบ้าโต๊ะ
โอ้ย
ยาสีดยาอันยังยาเขาเอิ้นใส่กับบ่อยู่ยุง มันดื้อยุงสวรรค์
โอ้ย
จักสิไปใส่พี่น้องนะอยู่เรือนนั่นแหละ เขาปลาเฮ็ดไปตอนนั้นพี่น้องก็ซอยกันในครอบในครัว
มื้ออื่นเจ้าสิเข้าไปบ่ข่อยสิไปเวียก
ไปไส
ข่อยสิไปวัดทำใจกับอีหมก
เป็นมื้อน่ะเป็นหยังวะ
รถก็แปลงแล้วล่ะ
บ่เป็นมื้อน่ะเป็นหยังวะ
เจ้าสิไปนั่นน่ะจำเป็นบ่
ขออยู่ว่าเครื่อง
ข่อยก็จำเป็นได
กันเป็นหยัง
ไปวัดทำใจแล้วสิไปวัดทับโพน
ไปมื้อนี่ข่อยนะ มื้อเช้าก็จะไปแล้ว
อ้ำอ้ายกินเก่งเลยพี่น้องเลยเออ กินเก่งอะไรลูกชายข่อย เครื่องถ้วยแล้วบ่แม่นละเต็มถ้วยพี่น้องเครื่องถ้วยนี่ป้อนเพิ่น อิ่มบ่อิ่มบ่ฮู้พี่น้องเลยบางทีน่ะเรายังอยากอยู่แต่เฮาก็พอพี่น้องกะ ให้กินพอดีพอพออันนั้นนะ
พอละ
มันกินน้ำเลยนะ
หนึ่ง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 พอแล้ว แห้งบ่ได้ท้องแน่นะ ท้อง มันอุ่นพึ่งนะ พอละโต๊ะ
สิเบิดแล้วเด้อ
เงินยาพอละ ไปลาพี่ลาน้อง
เอาไปก่อนเลยพี่น้องเด้อคลิปนี้พ่อกับคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
สวัสดีพี่น้องแล้วก็
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมรับฟังนะจ้าพี่น้อง บ๊ายบายตะบี